มันจะช่วยกระชับแล้วก็ล็อกผิวนะคะ ให้ยกกระชับได้นานมากขึ้นอีกด้วยนะคะ ผิวอาจจะเป็นแผลได้ อาจจะเกิดผดผื่นนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้หน้าเนี่ยหย่อนคล้อยหรือผิวไม่กระชับได้ ไม่ควรใช้มากัวซาหรือว่านวดหน้าเนาะ สวัสดีค่ะทุกคน พบกับส้มอีกแล้วในช่อง Rasita Professional นะคะ วันนี้นะคะ ถ้าคุณยังไม่รู้เรื่องนี้อย่าเพิ่งกัวซาและนวดหน้าไปพร้อมๆกันค่ะ วันนี้นะคะ ส้มจะมาตอบคำถามที่หลายๆคนนะถามกันเข้ามาค่อนข้างจะเยอะเลยนะคะ ว่าควรจะนวดหน้าก่อนหรือว่ากัวซาก่อนหลังดีนะคะ แล้วก็การนวดหน้าหรือว่าการกัวซาเนี่ยพร้อมๆกันเนี่ยทำได้ไหม ถ้าทำสลับกันจะเกิดผลเสียผลดีอย่างไร เดี๋ยววันนี้นะคะ ส้มจะมาตอบคำถามนี้ให้ทุกคนค่ะ ก็อย่างแรกเลยนะคะ ขออภัยในความสบายๆแล้วก็หน้าสดของวันนี้นะคะ เข้าเรื่องกันเลยนะคะ การกัวซาและการนวดหน้าเนี่ยสามารถทำพร้อมๆกันในเวลาเดียวกันได้ไหม คำตอบก็คือสามารถทำได้ค่ะ เรากัวซารอบสุดท้ายที่เราปิดหลังจากการนวดหน้าเนี่ย มันจะช่วยกระชับแล้วก็ล็อกผิวนะคะ ให้ยกกระชับได้นานมากขึ้นอีกด้วยนะคะ อันนี้คือข้อดีของการนวดหน้าและกัวซาไปพร้อมๆกันนะคะ อย่างที่สองนะคะ ระหว่างนวดหน้ากับการกัวซาใบหน้าเนี่ยควรจะทำอะไรก่อนหลังดีนะคะ ให้ส้มแนะนำนะคะ คือการนวดหน้าก่อนค่ะ แล้วค่อยกัวซา ทำไมต้องนวดหน้าก่อนใช่ไหมคะ เพราะว่าการกัวซาค่ะ เวลาเราใช้อุปกรณ์เนาะ เราก็จะมีอุปกรณ์พวกหินกัวซาต่างๆ เราก็จะใช้ขูดกับผิวหนัง ก็จะทำให้ผิวหนังเนี่ยเปิดนะคะ คือผิวหนังเนี่ยเปิดนะคะ บางทีมันก็อาจจะเกิดการเสียดสีได้ ทีนี้พอเรากัวซาก่อน ก็กัวซาไปลูดไปเกิดการเสียดสีไป แล้วเราก็มานวดหน้าด้วยน้ำหนักมืออีกนะคะ ผิวยิ่งเกิดการเสียดสีแบบหนักมากๆเลยนะคะ เพราะเวลานวดหน้าเนี่ยมือเรานะคะ มันจะเกิดการเสียดสีระหว่างมือนะคะกับผิว เพราะฉะนั้นคุณก็จะนวดคลึงอย่างเงี้ย เวลานวดก็จะหมุนมือแบบนี้ แล้วก็รีดแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะอาจจะทำให้เกิดการเสียดสีแบบยิ่งใหญ่มากนะคะ ผลเสียกับผิวเราก็คืออาจผิวอาจจะเป็นแผลได้ อาจจะเกิดผดผื่นนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้หน้าเนี่ยหย่อนคล้อยหรือผิวไม่กระชับได้ แต่อย่าลืมนะว่านวดหน้าก่อนแล้วค่อยกัวซาทีหลัง วันไหนที่คุณอยากจะทำสองอย่างไปพร้อมๆกันนะคะ แนะนำว่าให้นวดหน้าอย่างเบามือนะคะ เพราะอย่าลืมว่าทั้งกัวซาทั้งการนวดหน้าเนี่ยจะมีการเสียดสีบนผิวหนังอยู่แล้วนะคะ และที่สำคัญนะ เวลาที่คุณกัวซาหรือนวดหน้า อย่าปล่อยให้ผิวแห้งเด็ดขาดนะคะ ไม่ต้องห่วงครีมนะ ถ้าเรารู้สึกฝืดๆนิดนึงนะคะ ใส่ครีมลงไปเลยผลิตภัณฑ์ที่ใช้ก็ไม่ควรที่จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ผิวขาว อย่างเช่นพวกวิตามินซีนะคะ อาบูตินนะคะ อะไรที่ทำให้ผิวผลัดเซลล์หรือว่าเป็นผิวขาวนะคะ ไม่ควรใช้มากัวซาหรือว่านวดหน้าเนาะ เพราะมันจะยิ่งทำให้ผิวเราเนี่ยผลัดเซลล์มากขึ้นนะคะ แล้วก็จะอาจจะทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดแผลได้นะคะ อีกคำถามหนึ่งนะคะ ถ้าสมมติว่าเราอยากนวดหน้าและกัวซาไปพร้อมๆกัน เราควรจะทำบ่อยแค่ไหนนะคะ ถ้าให้ส้มแนะนำนะคะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ และที่สำคัญถ้าวันไหนที่คุณนวดหน้าหนักๆนะคะ แล้วคุณอยากจะกัวซาตบท้ายไปด้วย ก็กัวซาด้วยท่าเบสิกเบาๆนะคะ เบาๆนะคะ ให้มัน balance กัน วันไหนที่นวดหน้าน้อยๆนะคะ นวดหน้าน้อยๆเบาๆ เพราะว่าอยากจะกัวซาหนักๆ ก็จัดการไปเลยนะคะ ก็คือเอาให้มัน balance กัน ถ้าอันไหนอย่างหนึ่งหนักแล้วอีกอันหนึ่งต้องเบานะคะ โอเคไหมคะ แต่อย่าลืมนะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือนวดหน้าก่อนกัวซาเสมอนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ